คลิปนี้พวกเราจะมาหนีงูยักษ์กันนะ
ว้าย
พวกเราจะหนีงูยักษ์ได้หรือไม่ไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาหนีงูยักษ์กันนะ
เย้
เย้
ซึ่งตรงด้านหลังแล้วนะพวกนายนะก็คือถ้ำงูยักษ์นะเว้ยเราพร้อมวิ่งกันหรือยัง
พร้อม
พร้อมวิ่ง
พร้อมกินงูเนี่ยเริ่มหิวแล้วเนี่ย
แม่โอ้โหเขาให้มาหนีกินไม่ได้นะบอกเลยว่างูตัวนี้มันใหญ่มากเลยนะเว้ย
เอออย่าจริงเหรอจะกบ
ว้าย โอ้จะใหญ่แค่ไหนเชียวก็แค่งูเจ้าก็
ใหญ่กว่าหัวเอเลี่ยนนะบอกเลย
ว้าย
เฮ้ยโอ
เริ่มกลัวแล้วสิ
วิธีการเล่นก็คือเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะด้านหน้าจะมีสิ่งกีดขวางเราก็ต้องแบบว่าหลบสิ่งกีดขวางแล้วก็หนีงูให้รอดนะเว้ย
โอเค
โอเค
มาทุกคนครับเราเริ่มเลยดีกว่ามาพวกนายเริ่มวิ่งเลยเดี๋ยวพอเราวิ่งงูก็จะโผล่มาลองดู
ไหนขอดูหน่อยสิตัวใหญ่
ไหนดูสิ
นั่นไง
แค่ไหน
เฮ้ยโอ้
โอ้โหใหญ่มาก
ออกมาจากปากงูโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยใหญ่พอจะกินเอเลี่ยนจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยฉลามระวัง
ใจเย็นใจเย็นต้องวิ่งนะพวกนายใช้สติในการวิ่งหลบสิ่งกีดขวาง
เฮ้ย
โอ้ย ชัวจ้า
โอ้โหดู
โอ้ตามมาเต็มเลย
เอเลี่ยนไกลมาก
ไอ้
เว้ยโอ้ดูเอเลี่ยนในระวังนะเว้ย
เออจะกบนะกระโดดสูงกระโดดสูงสูง
โอ้โหโดนดิ
นี่ไงจะกบไปแล้ว
ไอ้เจ้ากบ
เออ
ทำไมเอเลี่ยนเหมือนโดนแต่ก็ไม่โดนสักทีอ่ะส่วนฉันโดนเฉยเลย
เออจะเป็นตัวรอดยังไงเล่ารอดแล้ว
โอ้ยหรือว่าเราเห็นของใครของมันน่ะ
เออ
เออหรือไม่แน่งูอาจจะเห็นเอเลี่ยนเป็นหินไงก็เลยไม่กิน อะไรทุกคนเราวิ่งมาเลยหนีเลยเราอย่ามองด้านหลังดีกว่าน่าจะดีที่สุดแหม นี่ โอเค เนี่ยพอพวกนายรอดก็ไม่ช่วยพูดอย่างเงี้ยแหละเออ
เฮ้ยก็รอนายไงเล่า
เราก็คุยกันหน่อยสิเหงา
งูเนี่ยเป็นอาหารของกบหรือเปล่านายเคยกินไหม
เออไม่ได้เป็นอาหารของกบเป็นแต่กบเป็นอาหารของงูเนี่ยแหละ อะไรพวกนายนี่รอดแล้วเว้ย
โอเครอแล้ว
และด้านหน้าของเราคือพีระมิดนะทุกคนเนี่ยดูซิมีกี่ด่านของลองกดแท็บดูก่อนไหนลองนับดูซิด้านขวามีกี่ด่านนะเริ่มจากจุดสตาร์ทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้มีประมาณสิบด่านแน่
ว้าว
มีให้เล่นเยอะดีนะเนี่ย
เออได้วิ่งยาวๆเลย
เดินข้ามน้ำตรงนี้อ่ะ
ไม่ข้ามขอว่ายผ่านเลย
<laughs> เรากำลังจะเจองูทะเลทราย
โอ้ยวิถีฉลามมาเอเลี่ยนดูสิ
นายลงไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
<laughs> โหดใช่ไหมล่ะ
แต่มันไม่ใช่น้ำทะเลนะนายไม่แพ้หรอมะ
เออไม่คันหรอ
โอ้ยพอพูดก็เริ่มคันและผื่นขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ย
รู้สึกเหมือนงูจะโผล่มาในเร็วๆนี้เลยอ่ะ
<laughs> แล้วถ้าโผล่มาตรงนี้นี่เราวิ่งไปทางไหนล่ะเนี่ย
เออ นั่นสิไอหลุมงูมันเนี่ยตัวนี้ฮะ
ไอ้ตรงนี้เหมือนมีรูเลย
เออ
เออวิ่งมาเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วคืออะไรตรงนั้นนะเศษอะไรแน่
เศษกระดูกเจ้ากบแน่เลยอ่ะ
เออกระดูกคนนี่
ไว้น่ากลัวไว้
เออ
กระดูกตัวนี้อ้วนเหมือนฉลามเลย
ย
ส่วนอันนี้เหมือนของนายเลยตะเกิบ
โอ้โหยอันนี้มีจุด save ด้วยนะมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วมั้นี่
เออนั่นดิงูจะโผล่มาตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย
เราเปลี่ยนด่านแล้วพวกนายดูสิ
เออเนี่ยอยู่ด่านใหม่ดู
อ้าวอ่ะ
temple นะทุกคน
ไม่เห็นมีงูด่าน Desert เลยอ่ะ
มองด้านหลังก็ตอนนี้มีงูโผล่มาไหม
เออเหมือนจะยังไม่มีนะจะเกิบอ่ะลงลิฟต์เลย
โอเค
นี่ขันโยกเลย
วันเดีย
อ๋อเอเล่นลงมาเร็ว
ลงไปแล้ว
โอ้แล้วก็มีเหมือนเป็นรูงูนะใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยแหละรูงูชัดๆเลย
อุ้ยต้องเข้าไปเลยเหรอเนี่ย
โอเคแล้วก็มา save ไว้ตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นปีนนี่
ดึกเจ้ากบเปลี่ยนด่านอีกแล้วอ่ะ
เออมาอยู่ cave แล้วทุกคนแสดงว่าเนี่ยจะไม่ใช่ด่านนะแต่ว่ามันบอกว่าเราอยู่ตรงจุดไหนเหรอ
โอ้
อ้าว
ยนึกว่าจะถูกงูไล่เยอะๆซะอีกอ่ะ
เออแล้วไม่เห็นมีงูเลยหลังจากนั้น
เออแม่เราวิ่งต่อเลยเอ้ยนี่มีลาวาโดดหลบใช่ไหม
โอ้ระวังระวังระวัง
หนักหัวมากตอนนี้อะไรทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็โดดหลบตรงนี้อ๋อแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยฉันเจอความลับแล้วหลบบนรั้วได้นะ
อ๋อ
ว้าว
อ่านี่ไง
ว่าฉลามย่าง
บนรั้วทำไมมันอยู่ด้านล่างเหรอวะตรงนั้นแน่
เออ
เหมือนตอนนี้จะเป็นทางเข้าปากงูนะเว้ยเนี่ยเห็นไหม
เออไอ้ปากงูเหมือนหินเลย
เออ
มาฉันขอเดินไปก่อนเลย
แน่เดินมานี่จืบ
เข้าปากไปแล้ว
โอ้ แล้วก็ปีนขึ้นมาด้านบน
มาเร็วฉลาม
ไปแล้วเว้ย
เราจะโดนงูไล่อีกปะเนี่ยหรือว่าโดนไล่แค่รอบเดียวฮะ
ฉันว่าน่าจะโดนรอบเดียวแน่นอนเลย
โอ้น้องไม่เอานะโอ้ยนี่ไงไม่ได้
ไอ้มีก่อนไอ้
อ้าว มัวแต่มองหลังแล้วทุกคนโดนเลย
มันตามเรามาแล้วเอเลี่ยน
โอเคทุกคนผมวิ่งเลยเติร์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 แบบนี้งูก็มาเรื่อยๆนะโอ้เริ่มมีแบบกับดักขวางมา
เออ โอ้ยเจ้างูไม่โดนสับด้วย
วิ่งงูทิพย์ว่ะงูทิพย์
โอ้ฉันรอดแล้ว
ปลอดภัย
แหมน่ากลัวน่ากลัว scary สุดๆ
หลังๆเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ไม่ตื่นเต้นก็ช่วย acting ก็ดีนะ <laughs> อะไรทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วงูเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเคเข้าไม่ได้เว้ย
แล้วดูสิเจ้ากบด่าอีกนิดเดียวด้วยอ่ะ
เออจะหมดแล้วเนี่ย
เออเหลืออีกสี่อันนะทุกคนที่เราต้องเดินถึงนะโอเคเดินไปเถอะไปถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันสั้นก็ไม่เป็นไรนะ นี่อ้าว
อาเจ๊
อ้าวเว้ย โอเคไม่สั้นแล้วยืดเวลาคลิป
แล้วกระโดดทางนี้ โดดขึ้นมาเหลี่ยมนี้เลยแล้วก็ลงมา แต่จะว่าไปนั้นเราไปทำอะไรให้งูว่ามาถึงอาฆาตเราขนาดนี้
น่าจะเป็นเพราะฉันนะขโมยไข่มาทอดไข่อ่ะ
โอ้โหนายนี่มันเร็วมาก
ว้าย เออ
นี่ เคโดมาเลยทุกคนระวังหนามนะระวังหนามอืม
เอออย่าตกลงไปนะฉลามเดี๋ยวตัวพุน
<laughs> ตัวพุ้นแน่นอนอ้าว
อ้าวลงไปแล้วอ่ะพุนเลย
เออไม่น่าชวนฉันคุยเลย
ว้าว
โอ้ชวนคุยอะไรไอ้เรื่องคุยคนเดียวเมื่อกี้ และตรงด้านหน้าเรานะเอเลี่ยนนะก็เป็นแบบให้เราเดินไปเรื่อยๆเว้ยมันจะหล่นไหมเสานี่
หวังว่าจะไม่หล่นละกัน
โอ้ยมันง่ายเกินไปไงแค่นี้ยังเหรอ
เออมันผ่านง่ายจังเลย
เออโอ้ยจะบีบว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจะได้แล้วเฮ้ย
อย่าแย่นถ้ามันบีบอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
จะทันไหมเนี่ย
โอ้โห
อ้า
เรา
ฉันรอดแล้วอ่ะ
โอเครอเลยอ้าว
อ้าวอ่ะ
ตรงนี้มีกระโดดนะเจ้ากบอย่าลืมนะเว้ย
โอเค
เออ
ไอ้รอบแรกฉันลืมไปแล้วไงเจอ เจอทางนี้แล้วก็กระโดดด้วยเนี่ยตกตรงนี้เลยอ้าว
อ้าวตกซ้ำอ้าว
อ้าว
ฉันอยู่กับพวกนายนานไปหรือเปล่าวะรู้สึกว่าสัญชาตญาณกบของฉันมันหายไปแล้วไง
เอเลี่ยนนะว่าเจ้ากบจะรั่วอีกไหมอ่ะ
ฉันว่าล่วงเหมือนเดิม
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิฉันก็แบบได้รับการเรียนรู้แล้วนะ
อ่ะรอดูเลย
จบโอเค
โอ้ รอด้วย
ว่าทางแบบนี้ฉันว่ามีงูแน่นอนแหม
เออน่าจะโผล่มาข้างหลังเราแน่เลย
อุ้ยทำลายกำแพงเลยอ่ะนะ
เออ
เออ
โอเคมันจะเดินได้ต่อนะลงมาเลยเอ้ยมีอะไรให้เราเก็บไม่รู้อ๋อเราเก็บมาแล้วไอ้งูโผล่ด้านหลัง
ไอ้ไอ้
โอเคเลยวิ่งเลย เฮ้ยน่ากลัวมาก
อ้าวจะกบตายไอ้ตายกันหมดเลย
ผมจะทำการเดินชิดขอบนะทุกคนจะได้แบบช่วยการให้เราเดินเร็วมากขึ้นอ้าว
อ้าวจะกบตาย
เขาให้ชิดขอบไม่ใช่ชิดหนามเจ้ากบ
โอ้โหย โดนรัวๆมันช่วยให้เราเร็วขึ้นไหมไง
ฉันคิดว่าไม่นะ
เออมันก็ความเร็วเท่าเดิม
เอ โอเคทุกคนสั้นแค่นี้แหม่แล้วก็เดินมาต่อเลยเอ้ยมีศพอีกแล้วแหม่
งูมาแน่เลย
เฮ้ย
เออไม่ไม่เนี่ยโผล่อีกไหม
นี่จะปล่อยให้เราเดินสบายจริงเหรอเนี่ย
นั่นสิชอบความลำบากนะมาหน่อยได้ไหมความลำบากไง
เออขอมาเยอะๆเลย
โอ้นี่ไงรู้
ว้าว
เออที่สำคัญนี่มันด่านรองสุดท้ายแล้วอ่ะ
เออจะจบแล้วเนี่ย
โอเคถ้าเกิดว่าจบก็จบเลยคลิปสั้นไม่เป็นไรไม่สนใจแล้วไง
งั้นเราก็วิ่งกันไปเลย
เออนี่วิ่งผ่านน้ำตกตรงนี้ทุกคนโดนแน่นอนอ๋อนี่ไงนี่ขั้นสุดท้ายแล้วเว้ย
โอ้มาแล้วทะลุน้ำตกมาเลย
จะขอว่ายน้ำได้ไหมเนี่ยฉันน่าจะว่ายเร็วกว่าเดินนะเว้ย
เออและคือมันไม่มีสิ่งกีดขวางเลยเหรอ
เอออย่าบอกนะข้างหน้าเป็นน้ำตก
เฮ้ยเอ้ยไก่แม่
เฮ้ย น้ำตกสอง
ไก่แม่
ว่าจะ
น้ำตกสอง
โอ้โหลงมาแล้วก็ว่ายน้ำทุกคนยังหล่อที่เหมือนหนังพระเอกเลย
เออ
อ่ะแล้วคือแล้วก็เหมือนมาถึงเลยใช่ไหม
จบแล้ว
เหมือนมาวิ่งเล่นกับงูมากกว่านะฉันไหม
โอ้ เออเหมือนไม่ได้หนีเลย
อะไรเนี่ยไม่เห็นตื่นเต้นเท่าไหร่เลยอ่ะ
เออมาเจอเพื่อนเลยอันเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อที่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ลาก่อนนะเจ้างูลาขาดเลยฉันไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว